เอาแม่ไลฟ์สดไม่จะได้คุยกับ เอฟ ซี สวัสดีครับ วันนี้วันอะไรวัน Christmas แก้ว น้องแก้วเก่งวันนี้น้องแก้วเก่ง น้องแก้วเก่งพี่แม็กหล่อ ลูกแม่ต้อย เอาจุ๊บเอาแสดงให้ดูหน่อยลูกเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเต้นท่าอะไรเนี่ยเต้นท่าอะไรเนี่ยเอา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  สักแงกแงกเอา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  อึ๊บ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  เอาไหนหนูมีอะไรมาโชว์อีกนอกจากเต้นมีอะไรอีก ฮะ มีรายการอะไรอีกพี่แม็กโชว์หน่อยดิ ที่ที่ที่เสมอเสมอลูก หนึ่งสองสามใครเอ่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาเต้นอะไรอย่างนั้นเอ้ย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 เหยียบแมงกิซอนเอ้ยอันนี้มันรายการพี่นพนี่นา เอ๊บเอาขาหลังด้วยขาหลังด้วยเอาขาหลังสักงักงักเอ้ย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 ฟอรุนไม่ได้จับเดือนหนึ่งเอง
ท่าอะไรข้างหลังอ่ะ
ป๊อกป๊อกนี่ พี่แม็กไปขโมยฝึกตอนไหนนี่
จะกระดืดจะกระดืดจะกระดืด
จักกระดืดมาแบบใดนั่น
คุณคุณใหม่ไม่รู้ว่าเพลงอ่ะ
แมนบ่
สวัสดีค่ะพี่สายพิน
วันนี้วันที่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าธันวาบ่ ยี่สิบห้าธันวาวัน วัน Christmas น้องแก้วมาร่วม Christmas กับเขา สวัสดีจ้า วันนี้มาเยอะครับ เดี๋ยวต้อย เจ้าทำไมงามแท้วะเอ้ย
ทำไมมา
เอ้ยเอ้ย
ยอ
เอ้ยเอ้ย Santa Santa แบ่งแจกยัง แจกยังแจกยังแจกยัง แจกยัง ครับสวัสดีครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเอ้ย วันนี้พ่อไม้ก็มา
ครับสวัสดีครับ
<laughs> วันนี้มาหลายๆช่องเลย
ครับผม
มาร่วมมาร่วมโครงการ
ครับมาร่วมกิจกรรม
กิจกรรมของโครงการ
เอารอเลย
เอาขนมพี่โอย ของป้าป้าแกให้ป้าตองแกให้
ขอเสียงหน่อย เอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> โอ้เขามีเขาครบชุดเลยตัวนั้น ครบชุดเลยเนาะ
ไก่ย่างห้าดาวเอ้า นี่แหละ โอ้แก่แก่
<laughs>
เพิ่งกำลังมา เพิ่งมุ่งเวลาใช่ไหม มุ่งเวลา
จนเปิดเพิ่นเปิดไม่เลยตัวนั้น
งานก่อนเอ้า อาตุจ้า นี่ เอามาดีก่อน
น้องนาโน <laughs> อันสร้างกับคนได้คือกันเลย
โยกหัว โยกหัว โยกหัวดิใส่หัวโยกหัว โยกดิใส่หัวดิ
เดี๋ยวพี่เอาข้าวใหม่นะ ของแม่พีชอะ
ตำมิ่งตำมิ่ง
เอาพี่หัวมาบอกไว้
ใส่ ไหนหนวดโอ้ยมันดีไปนี่แม่ เฮ็ดหูไปแล้ววะ
เบิ่งกลุ่มนี้ <laughs>
เอาแหละเอา
เมงไปข้างหน้าเมง
เอา
เมงแม่หนึ่งเอิ้น เมง
เล่นเดี๋ยวพอมึงกันนะเล่น เล่น เรียงแหละ
วันนี้มันจะแสดงเต็มที่
มาบอกคนงามชื่อสาวแหล่ที่ได้เคยมึงคนหาสาวหาน ของเธอนั้น สำคัญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวย
กินบ่ล่ะนั่นเด้กองเต็มปะไงบุญกินข้างหน้าเลยนั่นข้างหน้าแม่
โปรดสงสารปราณี
มิ่งมงคล
ช้างไม่เท่าไหร่นะควานนี่ เขามีประกวดควานไหม
ป่ะแต่งไอ้ผัวดีแต่มุกเขาหมดไหม ฮะ ไอ้ เออมันแต่งไอ้ผัวมันดีเลย เออ สิไปสิส่ง
โอเค
โอ้ สภาพตั้งตา
เออเอาเห็นเห็นเหนือเด้อ
อ่า มาเด้อ
ก็อยากให้เห็นคุณตาแหละแต่งคุณแต่งคุณตา
ครับ นายเดียว ก่อนหนึ่ง
มาขนมมามาขนมแล้ว
มาต่อยแมนแมนแมนพี่เอมาต่อย พี่เอมันเนาะ มากันนะโม ไป เจ้าขอบคุณแกแล้วที่แกซื้อของมาให้ พา เอฟ ซี ไปเบิ่งอันนี้แก้บ่นี่ มีลิขสิทธิ์บ่แบบนี้ สิบเอ็ดพอเนาะ